ท่อน Hookการเมืองโดยแจ็ค ลัสเซล กดตามทันเมื่อแก๊งสามกีบถูกหลอกติดคุกฟรี พรรคซุกกระโปรงเด็กโดนคดีติดคุกยาว สังคมไทยในห้วงเวลานี้มีแต่ข่าวคนหลอกคนไม่จบไม่สิ้น ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีทั้งข่าวอดีตดาราสาวใหญ่ยืมเงินนางแบบแล้วไม่คืน จนลูกหนี้ออกมาทวงผ่านสื่อพร้อมทนายฝีมือเก๋า เมื่อเรื่องดังทำให้ผู้เสียหายในทำนองเดียวกันรายอื่นๆ ปรากฏตัวอีกเพียบและข่าวประธานมูลนิธิช่วยเหลือสังคมพัวพันการขายวุฒิการศึกษา เมื่อเรื่องดังอีกเช่นกัน เรื่องเฉาๆที่เคยปกปิดไว้ จึงถูกเปิดเผยจากคนวงใน กลายเป็นข่าวดังชั่วข้ามคืน เปลือยให้เห็นสันดานดิบของคนดังได้เป็นอย่างดี ภาพสวยๆที่เราเห็นในจอ ฉากหลังอาจจะไม่จริงเสมอไป แต่ทั้งสองข่าวก็แค่เป็นการหลอกต้มผู้ใหญ่ในเรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งจะเทียบไม่ได้เลยกับการหลอกต้มเด็กให้ไปติดคุกหรือต้องหนีคดีจนต้องหมดอนาคต กลายเป็นคนมีตำหนิติดตัวไปตลอดชีวิต อาชีพคนต้มคนนักต้มตุ๋นหรือจอมลวงโลกย่อมไม่ใช่คนดี แม้จะมีตรรกะพิสดารมาอวดอ้างในการกระทำของตนเองให้ดูว่าถูกต้องแต่ก็ยากที่สังคมจะให้ราคาหรือไว้เนื้อเชื่อใจอีกต่อไป เด็กสามนิ้วหรือแก๊งสามกีบหลายคนถูกหลอกจากกลุ่มคนที่อวดอ้างว่าเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่คอยยุยงปลุกปั่นยกยอสร้างภาพลวงๆหลอกเด็กใจถึงที่ยังคิดไม่เป็นและรู้ไม่เท่าทันเหลี่ยมเล่ของคนใจบาปให้เดินหน้ากระทำผิดกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อสั่นสะเทือนไปถึงสถาบันเบื้องสูงตามเกมเนรคุณชาติที่ตนเองนั้นวางไว้ ถึงวันนี้ทั้งเด็กสามนิ้วที่ถูกหลอกใช้โดนคดี หนึ่งหนึ่งสอง จนติดคุกฟรีหลายคนฝ่ายที่ชักใหญ่นรกคอยซุกกระโปรงเด็กอยู่ในที่ต่ำๆลับๆมืดๆก็กำลังจะ game over บนศาลไม่น้อยบาปกรรมใดก็ไม่หนักหนาเท่ากรรมที่มาจากการหลอกทำลายชีวิตคน ผู้คนให้ต้องติดคุกติดตารางนั่นเพราะไม่ต่างจากการตายทั้งเป็นผลที่ตามมาก็มักจะจบลงในแบบเดียวกันคนไทยที่คิดร้ายต่อสถาบันยังไม่พบว่าอยู่แบบสบายดีจนแก่ตายแจ็ค ลาเซล